ตาย8ัวข้อที่1แม้วันหยุดอย่างนี้วันพระใหญ่แบบนี้ขายดีแน่ๆเลยแล้วน้องมดคนสวยขอซื้อเบียร์สามปองสิจ้ะช้าก่อนเจมดอย่าขายให้เฮียตั้มเด็ดขาดนะวันนี้เป็นวันพระใหญ่หนึ่งในห้าวันที่กฎหมายห้ามขายเหล้าตลอด24ชั่วโมงเจ้านี่เอาอะไรมาพูด นี่ข้าซื้อ5้าโมงเย็ยนแล้วนะเองมันจะผิดตรงไหนวะเชื่อผมเถอะเจ้สุต้องนะครับเจมอซี่ครับโดยวันที่กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดืม่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช2551กำหนดให้วันที่ห้ามขายเครื่องดืม่มแอลกอฮอล์ตลอด24ชั่วโมงได้แก่วันมาคาบูชาวันวิสาขาบูชาวันอาสาฬหาบูชา วันเข้าพรรษาและวันออกพรรษาหากาฟาฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน1 0,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับเจมอสซี J ่อย่าขายอย่าเสี่ยงกับวันที่ต้องห้ามขายดีกว่าครับเจมอสซี J ่ ose, ครับน่าตายแท็อปปิก2แหมเช้าเนี้ยอากาศร,ร้อนอย่างเนี้ย รับข้างดื่มหน่อยไหมหเฮียตั้ม้องมดคนสวยเฮียขอซื้อเบียร์หนึ่งป่องสิจ๊ะเผาหัวซะหน่อยช้าก่อนเจมอดอย่าขายให้เฮียตั้มเด็ดขาดนะเจ้านี่เอาอีกละว,วันนี้ไม่ใช่วันพะวันเสาร์แท้ๆมันผิดตรงไหนล่ะเชื่อผมเถอะเจ๊ถูกต้องนะครับเจมอสซี่ โดยเวลาที่กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช2551กำหนดให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มี2ช่วงเวลาได้แก่เวลา11นาฬิกาถึง14นาฬิกาและเวลา17นาฬิกาถึง24นาฬิกาหากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน10,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหนักนคะครับเจมส์ซี่ยาเสียง อย่าขายนอกเวลาเด็ดขาดเลยนะครับ,รบตายยุดกลาตังเมคนสวยวันนี้เฮียตั้มให้มาเอาอะไรจ้ะลูกโมดขาพ่อให้มาเอาเหล้าหนึ่งขวดจ้ะช้าก่อนเจมดอย่าขายให้น้องตังเมเด็ดขาดนะขายให้ผู้ที่อายุต่ำกว่า20ปีผิดกฎหมายนะเจะเอาเอาอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นไปเรียกพ่อมาซื้อนะจังเมเจ๋อ yeah. เอาเล่ามาขวดช้าก่อนเจมสเฮียเมาเดินเซแถมรองเท้าไม่ใส่เมาแบบนี้ขายไม่ได้นะเจ้านี่เอาอีกแล้ววันนี้ไม่ใช่วันพระแล้วก็จะเที่ยงแล้วด้วยมันจะผิดตรงไหนเลยยะเชื่อผมเถอะเจ๊เชื่อน็อตเถอะครับเจมสซี่ครับ กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช2551ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า20ปีหรือคนเมาจนครองสติไม่ได้ซึ่งถ้าใครฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน20,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับเจมซี่อย่าขายอย่าเสี่ยงเด็ดขาดดีกว่านะครับมาตาสางสิ โถากำลังคิถึงเลยเฮต้ามน้องมดคนสวยนีย่ขอซื้อเบียร์หนึ่งขวดสิจ๊ะวันนี้มีโปรพิเศษนะถ้าซื้อขวดหนึ่งแถมกระป๋าหนึงด้วยและถ้ายกครึ่งโหลเอาแก้วเบียร์ไปเลยจ้าวันนี้โปรโบีมาใหม่เยอะแยะเลยถ้าซื้อขวดเดียวห้า55บาทซื้อ2องขวดร้อยเดียวเองนะจ้าเบียร์แรกจ้าจะเอาไปลองไหมพ่อคุณ ช้าก่อนเจมออย่าขายให้เฮียตั้มอย่างนั้นเด็ดขาดนะนี่เอาอีกละมันผิดตรงไหนล่ะเชื่อผมเธอะเจถูกต้องนะครับเจมดซี J ่ครับการลดแรกจ่าย ถ,ถือเป็นการผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช2551ซึ่งถ้าใครทำผิดมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน10,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับต้องระวังเลยนะครับมาตรา32สวัสดีค่ะเจ๊วันนี้น้องมีของดีมาให้นะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่ถ้าเสียตังกัเจ๊ไม่เอาน่ะอากาศร้อนร้อนแบบดดแรงแรงอ่ะหนูเลยนึกถึงเจ๊เอาผ้าใบมาไว้ให้เจ๊จะได้เอาไว้บังแดบดบและยังแถมร่วมใหญ่ๆใ,ให้อีกนะคะเนี่ยเห็นของพวกนี้คิดถึงเจ๊เลยละ่ะเอาสินั้นขอหลายผืนเลยแล้วกัน ดูนั่นสิตู้แช่เจ๊เก่าแล้วน้องมีของใหม่มานําเสนอแต่ขอติดป้ายโฆษณานิดๆหน่อยๆไม่คิดตังค่าตู้นะจ๊ะแถมตู้รุ่นเนี้ยใหม่ล่าสุดประหยัดไฟเบอร์แปดเลยนะจ๊ะ <c oughs> งั้นเจ๊ขอสองตู้ได้ไหมช้าก่อนผิดหนักเลยนะเจ๊ เชื่อนอตเถอะครับเจมอสซี่กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ aw, พุทธศักราช2551ห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งถ้าใครทำผิดจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน5 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับและมีโทษปรับรายวันวันละถึง50,000บาทเลยนะครับตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนหรือจนกว่าจะปฏิบัติให้ถูกต้องอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับเจมอสซี่ครับ